สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องลุงเสือภาษา ชาแนล นะคะ นึ่งข้าวนะคะภาษาเตรียมนึ่งข้าวแล้วนะคะเดี๋ยวจะเอาข้าวไปให้ไก่ก่อนวางข้าวกัดก่อน ไปกันค่ะไปหว่านข้าวให้ไก่เดี๋ยวข้าวสุกก็จะหาให้ พี่โอมกับน้ำมนต์กินก่อนเลยนะคะ ลุงเสือก็ ลงไปหาย่านะยังไม่ขึ้นมานะคะ ค่ำแล้วได้เวลานะคะไก่มายืนรอแล้วนะคะ หว่านข้าวไก่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะ ดูข้าวนะคะข้าวสุกก็จะได้หาให้ พี่โอมกับน้ำมนต์กินเลยนะคะ นี่ลุงเสือตากนะตอกนะคะตอกมัดกล้านะคะเดี๋ยวภาษาก็จะได้เก็บนะคะ เดี๋ยวรอให้แดดหมดก่อนนะคะ ภาษาก็ทำกับข้าวเสร็จแล้วนะคะก็ลวกปลาหมึกนะคะเดี๋ยวจะเอามาซอยก่อนนะคะ ไก่นี่ก็วนจังเลย เรียบร้อยนะคะ นี่เดี๋ยวเอาน้ำจิ้มนะคะ เสร็จแล้วกับข้าวเราก็พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ ปลาหมึกนะคะลวกปลาหมึกกับน้ำจิ้มนะสูตรเด็ดเลยนะคะ แล้วก็ ข้าวเหนียวร้อนๆนะคะ นี่ข้าวก็สุกใหม่ๆเลยนะคะเดี๋ยวไป ไปให้หลานกินก่อนนะคะพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ กับข้าวเนาะ ก็เรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วนะคะกำลังกินกันนะคะ กับข้าวก็เสร็จเรียบร้อยข้าวก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็รอลุงเสือขึ้นมานะคะ ลุงเสือก็ไป หาย่านะคะ ไปคุยเล่นกับย่านะคะนานๆไปทีนะคะ ก็จะคุยกันนานนิดนึงนะคะวันนี้ย่าก็ขึ้นมานะคะ เพราะย่าก็ไม่ได้มาหลายวันเหมือนกันนะคะ อ่าแต่ว่าปู่มาทุกวันค่ะ ปู่ผ่องมาทุกวันนะคะย่าก็ไม่ค่อยได้มีเวลามานะคะ เพราะว่าย่าก็ต้องไปสวนนะคะ ไปรดน้ำต้นไม้ไปอะไรนะคะ เยอะนะคะ ต้นไม้เยอะนะคะ ก็ต้องไปดูแลนะคะ ทำงานสวนเหนื่อยนะคะ เพราะว่า ใช้อ่าโซลาร์เซลล์นะคะ เวลาแดดออกนะคะ ถึงจะ ถึงจะน้ำถึงจะไหลเนาะถ้าแดดไม่ออกน้ำก็ไม่ไหลนะคะ ก็กวาดหน้าบ้านเพิ่มเติมนิดนึงนะคะ โอ้แดดนะคะ นี่เดี๋ยวขออนุญาตกวาดบ้านนะคะ หน้าบ้านนะคะ เมื่อเช้ายังไม่ได้กวาดนะคะเนาะค่ะก็คลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องลุงเสือภาษาชาแนลนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ แอบส่องแอบส่องหนุ่มๆกินข้าว ไม่เห็นนะคะ เพราะว่ากระจกมันมืดนะคะ